สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นเกม เออป๊อปคอร์นนะคะตามพี่แป้งค่ะ เดี๋ยวมานี้ ขึ้นขึ้น เออไม่ผ่าน เย่ผ่านผ่านเย่ รูปทรงแหวนสองข้อ กุดกุด หนึ่งสองสามสี่ประมาณเท่านี้อู้อุ้ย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  ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจะไปรถไปเลย อืมฮึ ขึ้นขึ้น ตามสิ เดิน อืม หนึ่ง หนึ่งสองสาม อืมเสียงดนตรีกล่อมเพลงพร้อมเลยนะ ไม่ได้อีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ ไปรถไปเลย หนึ่ง เอ้าส่งไม่ได้เลย ดันนุ่นโบ หนึ่งสอง ดันขึ้นมาดันเออ อ่ะหนึ่งสอง เย้ หนึ่งสอง โหมีลายแพมเพิร์สด้วย แต่ว่าขอเล่นเกมนี้หน่อยละกันนะคะ ชื่อว่า Love อุ้ย นำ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  เออหาเหยื่อเจอแล้วค่ะ มันจะแหลกนิดนึงนะคะว้าว
บิวตี้จะกินข้าวไข่เจียวเหรอไข่ดาว
ไข่ดาวจ้า
นี่กินมาม่ากับข้าวไข่เจียวไข่ดาว
ฉันเหนื่อยมาก ทำงานหนักแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย ทันทีที่กลับถึงบ้านฉันก็ตรงดิ่งไปที่ตู้เย็น ขนมปังแผ่นปูอัดไข่ไก่แค่นี้เอง แถมขนมปังก็ยังหมดอายุวันนี้ด้วย ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วอ่ะอ๋ออยากจะเป็นลม จะออกไปร้านสะดวกซื้อก็ต้องเดินตั้งไกล วิ่งไปก็ใช้เวลาตั้งสิบกว่านาที แถมสภาพตัวเองตอนนี้ก็ดูแทบไม่ได้ ฉันก็กลัวผู้ชายที่เจอในซอยบ่อยๆด้วยไง ไม่รู้ว่าเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่า ยังไงก็ออกไปข้างนอกตอนนี้ไม่ได้หรอก ไปถามห้องข้างๆดีกว่า ก่อนอื่นต้องกดกริ่ง ประตูเปิดแล้ว นี่มันไอ้ตาโรคจิตคนนั้นนี่อ้าวโอ้ยังมีทิปตูนในไลน์เว็บตูนนี่นา นี่แหละการ์ตูนที่เล่าเรื่องเคล็ดลับให้เข้าใจง่ายๆ ยังไงก็ลองทำตามทิปตูนดูดีกว่า ทำได้ด้วยวัตถุดิบแบบที่เรามีพอดีเลย สนุกแถมยังได้เรียนรู้วิธีทำอาหารอีกด้วย ทำตามได้ง่ายๆแบบสุดๆ โอ้ดีกว่าที่คิดไว้อีก ดาวน์โหลดไลน์เว็บตูนได้แล้ว ตอนนี้เลย
ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยำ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  โอ้ นี่คือตัวใหญ่ของเซิร์ฟนะครับ จะตามไปดูเขานะครับ ว่าใหญ่แค่ไหนครับ อ้าว เสียใจ นำนำเกิดใหม่ เป็นแดงเฉยอิวอยาอยา ว้ายตายแล้ว แล้วนั่นก็ตามตายตายตาย โอ้ตัวเล็กกระจิตหนึ่ง เกมมันแหลกหน่อยอะค่ะไม่ค่อยชอบเลย ไม่เหมือนในคอมเลยโอ้โห นี่มันนอนหรือว่าจะกระดือยเนี่ย ฉันจะตามไปดูนายนะโรบิน เดอบิน เรามาเป็นเพื่อนกันได้นะ โรบินทำไมไม่ตอบฉันล่ะเจ้าโรบิน อะไรคิดขนาดนี้ ยำยำอะไรยำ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  อย่าคิดว่าฉันใหญ่เหรอ คิดว่าฉันเล็กเหรอฮะ เจ้าซอย โอ้โห โอ้โห ยายอะเซิร์ฟแปดชื่อว่า แซดแซดแซดโอ้หลายแซดเลย ว้ายนี่จะครอบครองตัวนี้ นี่มามามา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่เมื่อกี้ อืมไอ้น้ำเงินเนี่ย ต้องสะสางสักหน่อยไหนน้ำเงิน โอ้พี่เซิร์ฟครับผมหอนะครับ จะกินผมเลยครับ ขอกินพี่ได้บ่ครับ ทางนี้เจ๊มันแรง อุ้ย ได้แล้ว พี่บักใส่เดือครับ พี่บักใส่เดือครับกินให้หมดครับ โอ้กินให้หมดครับผม ของกินฟรีครับของกินฟรีเด้อ โอ้ ดีใจสุดๆอย่าอย่าชอบ บอกเลยไง เกมมันแหลกก็เฮ้ย นี่ ฉันคือแฟนบิกุ No เราสร้างยันดาเลไปด้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสร้าง อืม พี่แป้งไหม ไม่เอานะ เอาใครดี เอาคนญี่ปุ่นดีกว่านะคะ อืมก็มันตลกไปนะฮะ แป๊บนึงนะคะ No ผู้หญิงคนนึงที่จบแบบนี้ อือฮึ
ตื้อตื้อ อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรนะคะเพราะว่า <laughs> เป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ค่อยชอบพูดอะไร เอาชุดสุดท้ายเลยค่ะ ตึงคนนี้ก็ชุดนี้ ไปครั้งเดียวก็น่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นี่ก็เป็นชุดนางฟ้านะคะอย่างนี้ชุดนางฟ้า แต่ว่าอยากได้ชุดญี่ปุ่นนะคะ คนนี้ก็เอาดังเงือก อันนี้ก็อันนี้เป็นไอซ์ ไอเอ่อคุกกี้ไอศกรีมญี่ปุ่นนะคะมันจะแบบไม่ใช่คุกกี้แข็งๆอะค่ะมันจะแบบคุกกี้อร่อยมากเคยกินแล้วนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เป็นรูปภาพญี่ปุ่น นี่แต่แต่ อา ริ กา โตะนะคะ อาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตอันนี้มั่งคนนี้มั่ง โออิชิ แปลว่าอร่อยนะคะ โอ อิ ชิ แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลอุ้ย ยำยำยำ
จะเลือกที่สร้างรถ
<laughs>